สวัสดีครับ ผมเพชรนะครับ ผมจะพาเดินชมที่โฉนดแปลงใหญ่นะครับ ที่ตำบล ไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ทั้งหมดสามใบติดนะครับมีสิบห้าไร่ สี่สิบแปดไร่แล้วก็สี่สิบห้าไร่ นะครับ เป็นที่โฉนดรวมหนึ่งร้อยตีไปหนึ่งร้อยแปดไร่แล้วก็มีที่เกินใบอยู่ประมาณสิบหกไร่นะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับดดูกันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมสวยเลยนะครับสามใบติดก็จริงแต่เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมสวยนะครับ ดูทางด้านทิศเหนือก่อนนะครับทิศเหนือนะครับ แนวนี้นะครับ แนวเส้นตรงนี้ ไกลมากนะครับตรงไปถึงโน่นเลยโน่นเลยฮะต้นไม้ต้นมะพร้าวอยู่ที่โน่น นะครับแล้วก็ตัดตรง เห็นทิวมะพร้าวไหมครับเลยทิวมะพร้าวต้นนี้ไปอีกตัดตรงไปชนแนวเขาด้านโน้นเป็นทางคอนกรีตกั้นระหว่างที่ดินกับแนวเขานะครับก็ตัดตรงมา ตัดตรงลงมาตัดตรงมาถึงแนวเขาด้านนี้แล้วก็จากแนวทางตรงเนี้ยไปชนเขานะครับที่ตรงนี้เนี่ยเป็นโฉนด ดินดีมากนะครับดินดำเลยตรงนี้ดินดำนะครับดูลักษณะอ้อยที่ขึ้นสวยมากงามมากนะครับดินดำเป็นพื้นที่ราบฝั่งทางโน้นเนี่ยด้านทิศตะวันตกเนี่ยติดแนวเขาตลอดแนวนะครับ ตรงแนวเขาเนี่ยมีสำนักปฏิบัติธรรมเล็กๆอยู่นะครับไม่ใช่วัดนะครับเป็นสำนักปฏิบัติธรรม ด้านบนจะมีเจดีย์อยู่นิดนึงนะครับเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่ดินแปลงนี้มันเข้าได้หลายทางเมื่อกี้ที่ผมขับตามแนวถนนลาดยางมานะครับ เลี้ยวเข้ามาเป็นทางดินนิดนึงแล้วก็เป็นทางคอนกรีตเข้ามาชนที่นะครับแล้วก็ทางคอนกรีตเนี่ยเชื่อมระหว่างเขากับแนวเขากับแนวที่นะฮะกั้นอยู่ระหว่างนี้เป็นทางคอนกรีตทางหนึ่งนะครับมันจะมีทางสาธารณะเนี่ยเข้าด้านนี้ก็ได้นะครับแต่มันจะเป็นทางดินเข้ามานะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งเนี่ยจริงๆด้านหลังตรงนี้ด้านหลังตรงนี้ก็เข้าได้เป็นทางดินนะครับเป็นทางสาธารณะเหมือนกันแต่ถ้าทางที่เหมาะสมที่จะเข้ามาเนี่ยก็คือเข้าฝั่งโน้นนะครับที่จากที่แปลงนี้เข้าไปอำเภอเมืองอุทัยเนี่ยประมาณ สี่สิบแปดกิโลนะครับจากตรงนี้อำเภอสว่างอารมณ์นะครับถือว่าไม่ไกลแล้วก็อำเภอสว่างอารมณ์เนี่ยเชื่อมเข้าต่ออำเภอลานสักเขตห้วยขาแข้งนะครับที่แปลงนี้สวยมากนะครับดินดีด้วยน่าสนใจลองมาดูกันนะครับหรือ มีอีกแปลงหนึ่งนะครับติดกันตรงเนี้ยเป็นโฉนดหนึ่งร้อยแปดไร่ นะครับฝั่งนี้หนึ่งร้อยแปดไร่แล้วฝั่งทางนี้เนี่ยก็เป็นโฉนดเหมือนกันนะครับ อีกหกสิบไร่ หกสิบไร่นะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะซื้อทั้งหมดเลยเนี่ยโฉนดทั้งหมดเนี่ยรวมกันอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบร้อยเจ็ดสิบไร่โฉนดนะครับฝั่งนี้ก็เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับทางเข้าด้านนี้ เข้าด้านนี้ก็ได้นะครับทะลุออกด้านนี้ก็ได้ทางโน้นเป็นทางคอนกรีตก็คือเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ที่โฉนดหนึ่งแปลงหกสิบไร่หกสิบไร่นี้ขายแยกได้นะครับส่วนฝั่งทางด้านนี้เนี่ยเป็นโฉนดสามแปลงแล้วก็มีที่ครอบครองถ้าโฉนดฝั่งด้านนี้ประมาณหนึ่งร้อยแปดไร่บวกที่ครอบครองอีกประมาณสิบหกไร่ฝั่งเนี้ยก็คือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่นะครับขายควบฝั่งนี้ นะครับส่วนฝั่งนี้อีกหกสิบไร่ขายแยกก็ได้แต่จริงๆถ้าใครต้องการผืนใหญ่เลยเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าไร่เนี่ยก็คือซื้อโฉนดฝั่งทางนี้ นะครับแล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับถือว่าสวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะพารีวิวขับรถเข้าไปให้ชนเขาเลยนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูครับผม ดูดินดินดำมากเลยครับดินดำมากผมโฟกัสดินให้ดูนะครับดินดีมากถ้าปลูกต้นไม้ทำสวนป่าอะไรเงี้ยถือว่าดีมากเลยครับ มาถึงตรงนี้นะครับถึงจุดตรงนี้ ถ้าไปด้านนี้ไม่ใช่ที่ดินนะครับด้านนี้ไม่ใช่เป็นที่ชาวบ้าน คือมาด้านนี้เนี่ย ผ่านมานะครับฝั่งด้านนี้ก็เป็นที่ตอนนี้ฝั่งด้านนี้อีกแปลงหนึ่งเนี่ยก็คือเนื้อที่รวมกันทั้งหมดแต่ตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรเป็นเป็นทุ่งหญ้าอยู่นะครับ ระหว่างแนวเขาด้านซ้ายมือเนี่ยก็มีทางคอนกรีตกั้นระหว่างแนวเขากับ ที่ดินนะครับโพดที่เขาปลูกตรงไร่ข้าวโพดไม่ใช่นะครับเขตที่ดินสิ้นสุดตรงไร่ข้าวโพดตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปนี้ตามแนวไร่ข้าวโพดตรงนี้ไปนะครับจากตรงนี้เนี่ยเป็นทางคอนกรีตนะครับอันนี้แนวเขานะครับจากตรงนี้เป็นทางคอนกรีตออกไปถนนลาดยางเนี่ยประมาณสัก ตีไปเจ็ดร้อยเมตรนะครับ ไปถึงตรงนี้ด้านซ้ายมือ นะครับ เข้าไปหาที่ แถวนี้น้ำดีนะครับ ดูน้ำนี่ นะครับ เป็นทางคอนกรีตคอนกรีตก็สภาพ ก็อาจจะชำรุดนิดนึงนะครับ